สวัสดีครับ อยู่กับเราอีกเช่นเคย ได้เดี๋ยวจัดให้นะครับ วันนี้ก็จะมากินเนื้อวัวย่างนะครับ ครับผมไม่พูดเยอะโซโล่ นี่ฟังเสียงนี้ก่อน ย่างร้อนๆเลยครับ สดๆใหม่ๆออกจากเตา ตอนใหญ่ๆข้าวเหนียวด้วย ได้ครับ คลิปนี้ยังไม่พูดนะซอยอย่างเดียว มีดมันไม่คมนะครับ อร่อยนะแต่เหนียวไปหน่อย <coughs> น่าจะเกิดจากการย่างครับ ผมย่างนานไปหน่อย ร้อนๆเลยครับเนี่ยจำนะครับ กินซอยจุ๊ แล้วตอนแรกว่าจะต้ม ว่าจะทำต้มวัว ก็ไม่ได้ทำ ว่าจะทิ้ง ก็เสียดาย ก็เลยย่างเลย แฟนก็ไม่กินนะ แฟนผม หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ผมใช้โทรศัพท์ถ่ายนะ แล้วก็ใช้ไมค์ 199 ซื้อมา ถือว่าเสียงดีอยู่ครับ ผมพักอยู่หอพักเนาะ ไม่ได้อยู่ต่างจังหวัด ไม่ได้อยู่บ้านเนาะ โลเคชั่นหรือว่าวิวข้างหลังก็อาจจะเป็นแต่กำแพง จริงๆ ก็อยากไปนั่ง จริงๆ ก็อยากไปนั่งข้างนอกครับ แต่เจ้าของหอเขากำลังต่อเติมไง เสียงมันดังโป้งเป้งโป้งเป้ง ก็เมื่อกี้ก็ฝนตกครับ ย่างๆ อยู่ฝนตก ไม่เหนียวมาก <coughs> กำลังพอดี อันนี้ไม่ แต่ดูช่อง YouTube ครับ ดูช่องตัวเองเนี่ยแหละ ดูว่ามีคนมาดูเยอะไหม แต่มีคนหนึ่งเขาก็มาเม้นบอกว่าต้องทำคลิปให้มันถึง 10 นาที โฆษณามันจะเข้า กดเข้ามาดูแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะครับ โอ้ สุดยอด อร่อย อร่อย อื้อหือ เขาไม่ได้เหนียวขนาดนั้นนะครับ มีดผมมันไม่คมเอง นี่ ก็ขอส่งกำลังใจให้พี่น้องทุกภาคส่วนนะครับ ทุกจังหวัด ที่น้ำท่วมเด้อ ก็สู้ๆ ครับ รอปีหน้าก่อน ให้ช่องผมมีรายได้ ที่ไหนมีอะไรช่วยเหลือผมจะลงพื้นที่ ถึงเงินมันจะมากจะน้อย แต่ผมก็จะลงนะ ผมมีพี่จอนนี่อะ เป็นไอดอลของผม คนเนี้ยทำจริง <laughs> ก็ว่าไป เมื่อวานก็เอาคลิปไปลงที่แอปดำๆ อ่ะ แอปดำๆ อ่ะ ลงไปก็วิว โอ้ คนแชร์เป็นร้อยเลย ที่ว่ากินจุ กินจุเป็นเนื้อต่อนใหญ่ๆ อ่ะ คนแชร์เป็นร้อย คนแชร์เป็นร้อยเลยนะ สักพักแบน ระบบแบบโคตรห่วยอ่ะ ถ้าผมกินแบบ เนาะ กินเนื้อคำใหญ่ๆ ผมก็ตัดไปแค่ท่อนนั้นแหละ เขาเรียกว่า ไปเพิ่มวิวอ่ะ เพราะเขาเห็นตรงนั้น เดี๋ยวเขาก็กลับมาดูที่ช่องนี้ไง ที่ YouTube ไง เขาก็ทำ สักพักแบน ส่งคำขอ ไม่ได้ ลบถาวรแบบ โอ้ ห่วยชิบหาย แอปแม่งห่วย ครับผม เนี่ย ชิ้นสุดท้ายนะ ผมว่าจะไม่พูด พูดซะเยอะเลย ก็ มีแผนจะไปหาหลายคนอยู่ครับ ที่เป็นคนดังๆ มาคอลแลบกับเขานะ แล้วก็ เดี๋ยวนึกก่อน นึกก่อน คัด คัด <laughs> แต่ผมไม่ตัดนะ เอาอย่างนี้แหละ ก็คลิปกินส่วนมากผมจะไม่ใส่ซาวด์ใส่เอฟเฟกต์อะไรเยอะหรอกครับ ก็เหมือนว่าอยากให้ได้ยินเสียงกินเสียงอะไรเยอะแยะเงี้ย แต่ก็จะไปคอลแลบกับคนดังๆ อยู่ครับ ก็ติดต่อไว้หลายคนอยู่ครับ ก็รอลุ้นกันเอาครับ บอกไม่ได้ มันก็ไม่เซอร์ไพรส์ถ้าบอกไป มาครับ คำสุดท้าย คำสุดท้ายแล้วก็ต้องแปลกๆ พิสดารนะ แต่อันนี้น่าจะเหนียวกว่านั้น ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวฟันหลุด นี่ คำสุดท้าย นั่นแหละครับ อร่อย วันนี้อร่อยมาก ก็ลองไปทำได้ครับ เมนูนี้ก็หมักใส่ซอส ใส่ชูรส รสดีอะไรเงี้ย ก็ปกติครับ แล้วก็ไปย่าง ก็อร่อยแล้วครับ น้ำจิ้มก็ทำแบบสูตรซอยจุ๊นะครับ ใส่เพีย แต่ผมไม่ชอบใส่ดีนะครับ มันขมเกินเนาะ ส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ